ไทยกัมพูชาเดือดชายแดนยังปรับกระแสต้านฮุนเซนปะทุจากภายใน สถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้แม้จะยังไม่มีการปะทะเต็มรูปแบบเหมือนช่วงก่อนหน้าแต่บรรยากาศในพื้นที่ยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่องแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของไทยระบุว่ากองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนพร้อมเพิ่มการลาดตระเวนและเฝ้าระวังการยั่วยุที่อาจนำไปสู่การปะทะรอบใหม่ได้ทุกเมื่อ ขณะเดียวกันสิ่งที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือแรงสั่นสะเทือนภายในประเทศกัมพูชาเองที่กำลังลุกลามอย่างรวดเร็วหลังจากประชาชนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามต่อผู้นำสูงสุดของประเทศ โดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นผู้ตัดสินใจนำประเทศเข้าสู่ความขัดแย้งแต่กลับไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อชีวิตของประชาชนและทหารที่ต้องสูญเสีย ในโลกออนไลน์ของกัมพูชาเริ่มปรากฏกระแสต่อต้านตระกูลฮุนอย่างเปิดเผยมากขึ้นจากเดิม ที่เป็นเพียงเสียงกระซิบในวงแคบวันนี้กลายเป็นการแสดงจุดยืนชัดเจนของทั้งประชาชนทั่วไปและคนดังจำนวนมากหลายคนถึงขั้นออกมาประกาศตัดขาดจากสัญชาติกัมพูชาเพราะไม่อาจยอมรับผู้นำที่มองประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมือง เสียงสะท้อนจากประชาชนกัมพูชาระบุว่าสิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากตาสว่าง ไม่ใช่เพียงปัญหาเศรษฐกิจ หรือความยากจนแต่คือการสูญเสียอย่างไร้ค่าในสนามรบทหารจำนวนมากถูกส่งไปแนวหน้าโดยไร้การดูแลที่เหมาะสม และที่เจ็บปวดที่สุดคือหลายครอบครัวไม่เคยได้รับแม้แต่ร่างของลูกหลานกลับคืนมา ยิ่งไปกว่านั้นมีรายงานว่าครอบครัวทหารที่เสียชีวิตถูกสั่งห้ามพูดห้ามเรียกร้องห้ามตั้งคำถามใดๆต่อสาธารณะสิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของผู้นำ ที่ไม่เห็นค่าชีวิตประชาชนและยิ่งเร่งให้กระแสต่อต้านขยายตัวรวดเร็ว ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเร็วการปิดข่าวไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแม้รัฐบาลกัมพูชาจะพยายามใช้สื่อหลักควบคุมการรับรู้แต่ประชาชนจำนวนมากหันไปพึ่งพาข่าวจากต่างประเทศและโซเชียลมีเดีย ซึ่งนำเสนอภาพอีกด้านหนึ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กลุ่มต่อต้านตระกูลฮุนในแพลตฟอร์มลับเช่น Telegram มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นจากหลักสิบเป็นหลักหมื่นในเวลาอันสั้นสมาชิกแลกเปลี่ยนข้อมูลวิเคราะห์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและวิจารณ์ผู้นำอย่างตรงไปตรงมานี่คือสัญญาณอันตรายต่อเสถียรภาพอำนาจของรัฐบาลกัมพูชาในระยะยาว ในฝั่งไทยวันนี้กองทัพยังยืนยันจุดยืนปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มที่พร้อมเน้นย้ำว่าการดำเนินการทุกอย่างอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศแต่ก็ไม่ปิดกั้นการเจรจาหากอีกฝ่ายแสดงความจริงใจ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าศึกไทยกัมพูชาในวันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชายแดนแต่กำลังลุกลามเข้าไปสั่นคลอนภายใน ของกัมพูชาเองอย่างรุนแรงคลิปสะเทือนโซเชียลเขมรคนดังลั่นอยู่กับไทยยังมีศักดิ์ศรีกว่า หนึ่งในเหตุการณ์ที่จุดกระแสวิพากษ์รัฐบาลกัมพูชาให้ลุกลามอย่างรุนแรงคือคลิปไวรัลจากชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะคลิปของชายที่ใช้ชื่อว่าเฮงพิมพ์ลายซึ่งอัดวิดีโอจากออสเตรเลียพูดถึงสถานการณ์บ้านเกิดอย่างตรงไปตรงมา เฮงพิมพ์ลายกล่าวในคลิปด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่าหากประเทศไทยสามารถดูแลพื้นที่สำคัญในกัมพูชาได้เขาพร้อมจะขอกลับไปใช้ชีวิตในฐานะคนไทยทันทีคำพูดนี้กลายเป็นประเด็นร้อนเพราะสะท้อนความรู้สึกของชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยที่เริ่มหมดศรัทธาต่อผู้นำประเทศของตนเอง เขาระบุว่าการพูดเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังประเทศบ้านเกิดแต่เกิดจากความเจ็บปวดที่เห็นผู้นำไม่เคยเห็นหัวประชาชนไม่เคยเห็นค่าชีวิตทหารและไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งกับไทย คลิปดังกล่าวถูกแชร์อย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์กัมพูชาโดยมีคอมเมนต์สนับสนุนจำนวนมากบางคนถึงขั้นกล่าวว่ายกแผ่นดินให้ไทยไปเลยยังดีกว่าอยู่ภายใต้การปกครองแบบนี้ ขณะที่แรงงานกัมพูชาในต่างประเทศจำนวนมากก็ออกมาแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ในฝั่งไทยคลิปนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะสะท้อนให้เห็นว่าภาพลักษณ์ของไทยในสายตาประชาชนกัมพูชาบางส่วนเริ่มเปลี่ยนไปจากคู่ขัดแย้งกลายเป็นประเทศที่ถูกมองว่าดูแลประชาชนเหมือนคนมากกว่า นักวิเคราะห์มองว่ากระแสลักษณะนี้อาจส่งผลทางจิตวิทยาการเมืองอย่างรุนแรงต่อรัฐบาลกัมพูชาเพราะไม่เพียงแต่สูญเสียความชอบธรรมในประเทศแต่ยังสะท้อนภาพลักษณ์เชิงลบออกไปสู่สายตานานาชาติ ขณะเดียวกันข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดตามแนวชายแดนไทยวันนี้ระบุว่ากองทัพไทยยังคงรักษาระดับความพร้อมสูงสุดเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดโดยเน้นการป้องกันไม่ใช่การยั่วยุแต่พร้อมตอบโต้ทันทีหากมีการละเมิดอธิปไตย ทั้งหมดนี้ทำให้สถานการณ์ไทยกัมพูชาในวันนี้ไม่ใช่เพียงเกมการทหารแต่เป็นศึกด้านความชอบธรรมความเชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนซึ่งกำลังเปลี่ยนทิศทางอย่างมีนัยสำคัญจับเฉินจื้อเขย่ารัฐบาลพนมเปญเกมเอาตัวรอดของฮุนเซนท่ามกลางแรงกดดันรอบด้าน อีกหนึ่งชนวนสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ภายในกัมพูชาปั่นป่วนหนักคือกรณีการจับกุมเฉินจื้อหรือที่รู้จักในชื่อวินเซนต์นักธุรกิจชาวจีนผู้มีบทบาทสำคัญในเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติระดับโลกการจับกุมครั้งนี้ไม่เพียงสะเทือนวงการทุนจีนสีเทาเท่านั้นแต่ยังสั่นคลอนเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลกัมพูชาอย่างรุนแรง รายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่าเฉินจื้อมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายแก๊ง 14K ซึ่งเป็นกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่มีบทบาทตั้งแต่ธุรกิจคาสิโนออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลงทุนคริปโตไปจนถึงการฟอกเงินข้ามประเทศเครือข่ายนี้ถูกกล่าวหาว่าสร้างความเสียหายต่อเหยื่อทั่วโลกเป็นมูลค่ามหาศาล การตัดสินใจของสมเด็จฮุนเซนในการสั่งจับกุมและส่งตัวเฉินจื้อกลับประเทศจีน ถูกนักวิเคราะห์มองว่าเป็นเกมการเมืองเพื่อความอยู่รอดมากกว่าการปราบปรามอาชญากรรมอย่างแท้จริงเพราะก่อนหน้านี้เฉินจื้อถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนทุนจีนที่มีความใกล้ชิดกับชนชั้นนำกัมพูชาและมีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจใต้ดินของประเทศ แรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกันทั้งจากสหรัฐที่จับตาเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์จากจีนที่ต้องการแสดงอำนาจปราบทุนสีเทาและจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังเปราะบางทำให้รัฐบาลพนมเปญแทบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตัดแขนบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตทางการเมืองของตัวเอง ขณะเดียวกันข่าวล่าสุดจากแนวชายแดนไทยระบุว่ากองทัพไทยยังคงรักษาความพร้อมระดับสูงแม้จะยังไม่มีการปะทะใหญ่แต่มีรายงานการเคลื่อนไหวกำลังและการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันการยั่วยุหรือเหตุไม่คาดคิดจากอีกฝั่ง นักวิเคราะห์ชี้ว่าการจับเฉินจื้อในช่วงเวลานี้อาจเป็นความพยายามของฮุนเซนในการส่งสัญญาณไปยังมหาอำนาจว่ากัมพูชาพร้อม ร่วมมือ และไม่ต้องการเปิดแนวรบหลายด้านพร้อมกันทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามการตัดสินใจนี้กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนภายในประเทศอย่างคาดไม่ถึงเพราะประชาชนจำนวนมากมองว่ารัฐบาลเลือกเอาตัวรอดทางอำนาจมากกว่าปกป้องผลประโยชน์ของชาติและประชาชน เมื่อผนวกกับกระแสต่อต้านจากประชาชนและความตึงเครียดกับไทยภาพรวมของรัฐบาลกัมพูชาจึงอยู่ในสภาวะที่เปราะบางที่สุดในรอบหลายปีจีนไม่พอใจเพิ่มการคุ้มกันฮุนเซนเงามาเฟียกับความหวาดระแวงที่เพิ่มขึ้น หลังการส่งตัวเฉินจื้อกลับประเทศจีนกระแสข่าวจากแหล่งความมั่นคงหลายแห่งระบุว่าบรรยากาศ ในพนมเปญเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของสมเด็จฮุนเซนที่มีการเพิ่มทีมอารักขาอย่างเข้มงวดผิดปกติ มีรายงานว่าผู้นำกัมพูชาหลีกเลี่ยงการปรากฏตัวในพื้นที่สาธารณะงานกลางแจ้งและการเดินทางที่ไม่จำเป็นโดยเลือกใช้สถานที่ปิดและมีการคุมเข้มหลายชั้นนักวิเคราะห์มองว่านี่สะท้อนถึงความกังวลต่อแรงกระเพื่อมจากเครือข่ายอาชญากรรมจีนที่อาจไม่พอใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ ในสายตาของกลุ่มทุนจีนสีเทาเฉินจื้อไม่ได้เป็นเพียงนักธุรกิจแต่เป็นฟันเฟืองสำคัญในระบบที่เชื่อมโยงผลประโยชน์ข้ามพรมแดนการถูกส่งตัวกลับอย่างกระทันหัน จึงถูกมองว่าเป็นการ หักหลังมากกว่าความร่วมมือ ขณะเดียวกันสื่อจีนบางสำนักเริ่มนำเสนอภาพความสัมพันธ์ระหว่างเฉินจื้อกับชนชั้นนำกัมพูชาในอดีตยิ่งทำให้รัฐบาลพนมเปญตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเพราะถูกตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงปล่อยให้เครือข่ายเหล่านี้ฝังรากลึกมานาน ในฝั่งไทยข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดยังคงยืนยันว่ากองทัพไทย เน้นยุทธศาสตร์ป้องกันเชิงรุกไม่ยกระดับความรุนแรงแต่ไม่ลดความพร้อมพร้อมย้ำว่าการรักษาอธิปไตยเป็นเรื่องที่ไม่อาจต่อรองได้ นักวิเคราะห์เชื่อว่าความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาประกอบกับแรงกดดันจากจีนและสหรัฐ ทำให้รัฐบาลกัมพูชาต้องเดินเกมอย่างระมัดระวังทุกก้าวความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ควบคุมไม่ได้การเพิ่มการคุ้มกันและการระวังตัวของฮุนเซน จึงไม่ใช่เพียงมาตรการความปลอดภัยทั่วไปแต่เป็นสัญญาณของความไม่มั่นคงทางอำนาจที่เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆศึกชายแดนศึกภายในศึกมหาอำนาจอนาคตกัมพูชาบนทางแยกครั้งสำคัญ เมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมดสถานการณ์กัมพูชาในวันนี้กำลังเผชิญศึกสามด้านพร้อมกันด้านแรกคือความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงเปราะบางและพร้อมปะทุได้ทุกเมื่อแม้จะยังไม่มีการปะทะใหญ่แต่การตรึงกำลังของทั้งสองฝ่ายสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันด้านที่สองคือศึกภายในประเทศจากประชาชนที่เริ่มตั้งคำถามต่อผู้นำอย่างเปิดเผยกระแสต่อต้านตระกูลฮุนขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่และแรงงานในต่างประเทศ เสียงวิพากษ์ที่เคยถูกกดไว้กำลังดังขึ้นทุกวัน ด้านที่ 3 คือแรงกดดันจากมหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐที่ต่างจับตากัมพูชา ในฐานะหมากตัวสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ การเลือกข้างหรือการตัดสินใจผิดพลาด อาจทำให้ประเทศตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากยิ่งกว่าเดิม ข่าวล่าสุดจากฝั่งไทยยังยืนยันจุดยืนชัดเจนว่าไทยไม่ต้องการความขัดแย้งแต่จะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยโดยเด็ดขาด การสื่อสารของกองทัพไทยในช่วงนี้จึงเน้นความชัดเจนรอบคอบและส่งสัญญาณถึงความพร้อมในทุกมิติ นักวิเคราะห์มองว่าอนาคตของกัมพูชากำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ หากรัฐบาลยังเลือกใช้วิธีเดิมๆคือการกดเสียงประชาชน และพึ่งพาอำนาจนอกประเทศอาจยิ่งเร่งให้วิกฤตลุกลามเร็วขึ้น ในทางกลับกันหากมีการปรับทิศทางเปิดพื้นที่ให้เสียงประชาชน และลดความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้านก็อาจช่วยประคองสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย อย่างไรก็ตามสัญญาณในปัจจุบันบ่งชี้ว่าความเปราะบางกำลังเพิ่มขึ้นมากกว่าลดลง และทุกการตัดสินใจของผู้นำกัมพูชาในช่วงนี้จะส่งผลต่ออนาคตประเทศ ในระยะยาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศึกไทยกัมพูชาในวันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนแต่คือบททดสอบครั้งใหญ่ของเสถียรภาพอำนาจ และศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศ